สิบสี่บทส่วนมหาสมัยยสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวานีมหาตาพิกุสังเคนะสติงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสเพเหวาอรหันเตหิทัศหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัศนายพิกุสังคันจะอัตโกจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหเสียยังโขภควา สกเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสติงปัญจมเตเหิพิขุสเตเหสิสเพหิวะอรหันเตเหิทัศหิจโลกธาตูหิเทวตาเยปุเย,ยนะสนิปติตาโหติพระกวันตงังทัศนายาพิขุสังคัญจาญานุนะมยามปีเยนะพระควาเตนโนปสสังกเม,ม,มยามาอุปสังกมิตาวาพระควาโตาสันติเกปเจกคาถาพาเสยามาติอัตขุตาเทวตาเสย,ยัถา,าปีนามะภะระวาปุริโสสมันทิตตองวาพาหัง ภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสามินเชยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภคะวโตปุรโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภคะวโตสันติเกอิมังค์ทังอภาสีมหาสมโยปวานนสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตามหาอิมังธมัสสามังทักิตาเยวะอัปปราชิตาสังคันติอัตโคอัปปราชเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตัตราพิขโวสมาหังสูจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสูสารถิวัเนตานิคาหิตตวาอินทริยานิลขันติปันทิตาติอัตโคอัปปราชเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีจิตตวาขีรัง เตวะปารีคังอินทขีลังโอหัดจามเมชาเตเจรันติสุทธาวิมลาสุจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนเตคมิสสันติปายาภูมิงปาหายามนุสังเทหัง เทวกายยังปริปูเรสันติตีอัจฉรภะควาพิขูอามันเตีเยปุเยนะพิขเวทัสสุโรกทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนตีตถาคตังทัศนายพิขูสังคันจาาเยปิเตพิขเวอหิสูงอติตามัทธานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัม ปีพะกวันตานางเอตาปรมาเยวเทวตาสันิปฏิตาอหสุงเสยยถาปีมายหางเอตระหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตามัทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพะกวันตานางเอตาปรมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปีมายหังเอตระหีอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตายสมิภิกขเวเทวกายานางนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานางนามานิ ตังสุนาถาสาธุกลงมนาสิกโรถาภาสิสมิตีเอวัมพันเตติคุตเตพิขูพขระควโตปัจจัสโสุงพระควาเอตตทโวจะ สิโลกมมนุกัสามมยถาภูมาตาธสิตาเยสิตาคลี่ขาพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวัสลีนาโลมหังจาพิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสนามราวิลาพินโยปัญจสเตยัตวาวเนกาปิรวัตเวตตุออมันตยสัทธาสาวกเสศเสนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวเตจ่าอัตปามะกะรุ่งสุตตะวัพุทธศาสนาสนางเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานัทธสนางอเปเกสตามัทคุงสตสหัสังอัฏธสัตตลิงสตังเอกสหัสสานังอมนุสานมัทธสงอเปเกนันตามัทคุงที่สาสภาพุตตาอหุงตันจ่สะพังอภิญญาญะว่าวากิตวานะจักขุมาตตโตอมันตยิสถาสาวเกสสนีสนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวโว เยโวหังกิตตายิสมิคิราหิอนุปุพพโสตสาหัสสาวยคขาภูมากาปิรวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขุนางสมิติงวานังชะสาหัสสาหิมะวตายคขานานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวานังสาตาคิราติสาหัสสายขานานัตตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทมนาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสราสาหาสายขานานตตาวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทามนาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายขานานตตาวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทามนาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชค่าหิโกเวปุลสานิเวสนาง พินโยนางสตาสหัสสังยาขานางปยิรุปาสติคุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวะนางปุริมันจัตทิสังราชาทัตรทรธรธรรตรัถโวภาษาสติคันทพานางอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตสสพาหโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโสนโมโทามนาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางทักขินันจัตทิสังราชาวิลุณโหตภาษาสติคุมพันทานางอธิปติมหาราชายสัตสิโส ปุตตาปีตัสสะพหะโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิการมุงพิขูนังสมิตติวนางปัชิมันจัติสังราชาวิรูปโขภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสาะพหะโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกรมุงพิขุนังสมิตติวนาง อุตรันจัติสังราชกุเวโรตัสสาสติยะขานังอาิปติมหาราชายัสาสิโสพุตตาปีตัสสะพระหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสัสิโนโมทามานาอภิการมุงพิกุนังสมิติงวัานางปุริมาทิสังทัตตารถโถทกินเนนะวิลุณหโกปัชฉิเมนะวิรูปะโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตตุโรทิสา ทัทธละมานาอัถังสุวเนกาปิโรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทูวิภูจาวิภูโตสหะจันธโนกามเสถจากินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเเสโนจะคันทพโนโรราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพารูสุริยวัชชาเอเตจันเยจราชโนคันทภาสหะราชุพีโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงว่านาง อธากูนภาษานาคาเวสาราสหัตจิกากรรมพระราตราอาคูปายคาสหายาติพิยามุนาทัตรัถาจาอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนางเยนาคาราเชสหาสาหรันติทิพทิชาปขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชปตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอาภยันตนาคาราชานมาสีสุปนาตเขมามกาสีพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปยาหายันตานาคาสุปนาสรารมกกงสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวะสาวาเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวขสาวปจ,จิตติสุจิตติจปหาราโทนมุจีสหสตันจัปผลิตปุตตานาังสพเพเวโลจานามกาสันในหิตวาพลิงเสนางลางหูพัทมุปาขมุงสมโยด ธานิพัทันเตภิขูนางสมิติงวะนางอาปูจเทวะปัทวีจเตโชวาโยตธาขมุงวรุณาวารุณาเทวโสโมจายัสสาสหะเมตตาการุณากายิกาอากูเทวายัสสิสิโนทเ,ทเททสตทัสสทากายาสาเพนานันตตะวนนิโน อิทิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยัสาสัสิโนโมทามานาอภิการมูพิขูนางสมิติงว่านางเวนทูจัเทวาสหริจ่าอสมาจัตทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรก,กิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรก,กิตานักตานิปุรก,กิตาวาอากูมันทวราหากาวาสูนางวาสโวเศทสโกปาคัปุรินทโททเทสเตทศทากายาสภเน,นานาัตตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงว่านางอัถาคูสาภูเทวชรมาคิสิขาลิวะอริทกาจโรชาจาอุมาปุภานิพาสิโนวลุนาสหธรรมจาาอาจุตาจ่าเนเชกาสุเลยยลุจิลาอาูอาคูวาสาวเนสิโนทัศเตทัศธากายาสเพนานตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านาง สมานามหาสมานามนุสามนุษสุตตาคิตาปทูศิกาอคูอคูมโนปทูศิกาอัถาคูหรโยเทวาเยเจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอคูเทวายัสสสิโนทเสเตทสทากยาสเพนนานตาวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมธมนาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวานางสุกากรุมหาอรุณาอคูเวคาณสาสหโอทาตะไครหาปาโมขาอคูเทวาวิจักคนาสทามตาหารคัชชา มิสกาจายัสสิโนธนายังอาคาปชุนุโนโยทิสาอภิวสติทเสตเถทศทากายาสเพนะนัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสสิโนสัมพิตการามาเศถฐาโชตินาจะอาสวะนิมานรติโนอากูอัฐากูปรานิมิตตาทเสตเถทศทากยาสเพนะนัตตะวานิโน อิทิมนโตชุติมตัววันนวันตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขุนางสมิติงว่านางสัตเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตววนีโนานามันเวเยนาอาคันฉุงเยจันเยสัททิสาสหาปวุต ถาชาติมัคคีรังโอคตินมนาสวังทัคเขโมคาตรงนาคังจันทวังอสิตาติดตางสุพรมาปรมตโตจัตุตตาอิทิมาตสหะสันนังกุมารโอติโสจัตโสปาคาสมิติงว่านางสหสภามโรการนางมหาพรมาพิติทติอุปปันโนชุติมตพิสมากายโยยะสสิโส ทศเศไษสยราอาคูปัญเจกกวัสวัตติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปริวาลิโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมาราเสนาอภิกรมิปัสสะกันหัสามันที่ยังเอถาคันหัถาพันธธถาราเคนาพันธมัตถุโสมันตาปริวาเลถามาโวมนจิตาโกจินังอิทิถาธมหาสโนกันหาสนางอภปสยิ ปานีนาต่ละมาหัจจาสรังกตวานะเพะาาระวังยถาปวุสโกมีโคธนยันโตสวิชุกโกตถาโสดปจุทธาวติสังกุตโตอสยังวสีตันจัสภพังอภิญญายาวะวะวากิตวานะจักขุมาต่ตัวอมันตยิสถาสาวเกศาสเสนรเตมารลเสนาอาภิกันตาเตวิชานาถาภิขโว เตจะอาตตาปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสสานังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปีอินชัยุงสเพวิชาตาสังฆามาพยาติตายสัสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิตติมติเตโชชยสิทธิมหิหติทิมหาคูณนาปริมิตตปุญญาทิการัสสะสะพันตรายานิวารณะสมัทธาสะภควะตวตราหาตัตตสมัสมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปุริสารคณา,านุภาเวนะอาศิตายานุพยัญชานะนุภาเวนะอัุตระสัตมังคะรานุภาเวนะฉัพนลาลังศิญานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะ ทัสสะปรมิตาโนภาเวนะทัสสะอุปปารมิตาโนภาเวนะทัสสะปรมัทธปารมิตาโนภาเวนะศีลสมาธิปัญญาโนภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีตะสหธรรมขันธานุภาเวนะนวารโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกามะคารานุภาเวนะอัทธสมาติ ยานุภาเวนะฉราพินญานุภาเวนะจตุสัตยานุภาเวนะทศภรรยานุภาเวนะสัพพัญยุตยานุภาเวนะเมตากรุณามุทิตาเปขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตานตยสรารานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคาโสกุกปัตถวทุขโทมะ นาสุปยาสาวินานตุสภะอันตรายาปีวินานตุสภะสังกปาตุยหังสมิชนตุทีคายุตตาตุยหังโหูตุสตวัสาชีเวนะสมังคิโกหตุสภะทาอาการปับพภัตตวนาภูมิคังคามหาสมุทารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักันตุพระวัตุสพพมังคลังลักขันตุสพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเตพระวัตุสพพมังคลังลักขันตุสพพเทวตาสพพ ธรรมานุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังละขันตุสัพ,พเทวตาสัพ,พสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเตบทพระวัตุสัพอวยพรสัพพมงคล นักขัตยักษ์ข้าพูตานังปาป่าขหานิวารนาผลิตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏเวนักขัตยักษ์ข้าพูตานังปาปคหขานิวารนาผลิตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏเวนักขัตยักษ์ข้าพูตานังปาป่าขหานิวารนาผลิตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏเวบทนักขัตยักษ์ส่วนไร่นักสัตยักษ์และพูดผี สิบหกพัะเทกรัตคาถาอติตังนานวาขเมยยานปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทตตีตามปะีนันตังอปัตตัญจะาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะยโยธรรมังตัฏฐาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามานุพะรูหะเย ก็บุคคลไดเห็นแจ้งทาปัจจุบันไม่งอนเงี้ยไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมเดืองเนืองให้ปูปรงเถิดอัจเชวะกิจจะมาตัปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีศีนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงองโหรัตตามตันทิตังตังเวภัตเถกกะระตติสันตัวอาจิคเ,เตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกลียดคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการฉนี้แล สิบเจ็ดอภินหาปัญจเวคคณะปะถา,ะาถาชราธรรมม์หิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาธิธรรมาม์หิพญาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมาม์หิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ส,สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะลาเวียนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมสากรรมหิกรรมทายาทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริษามีกายยานางวาปาปะกังวาตัดสทายาธาภวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่า จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหเหีเหินหางปัญจเวกิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทือน